การประชาสัมพันธ์ข่าวอากาศยานอุบัติเหตุ Public Opinion การวางแผนปฏิบัติในเรื่องการจะต้อง ประจันหน้ากับสื่อมวลชนนั้น เป็นความรับผิดชอบของผู้บังคับบัญชาโดยตรง ที่จะมีแผนและระเบียบปฏิบัติไว้ล่วงหน้าที่อากาศยานจะเกิดอุบัติเหตุ โดยเฉพาะในกรณีที่อากาศยาน อุบัติเหตุ นอกจาก เขตฐานหรือใกล้ชุมชน สื่อมวลชนจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องอุบัติเหตุ ณ บริเวณอุบัติเหตุทันที อุบัติเหตุก็คือ ข่าว ข่าวย่อมจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามความคิดเห็น ของผู้กระจายข่าว และโอกาสที่ข่าวนั้นจะส่งผล ที่ไม่พึงประสงค์ของผู้บังคับบัญชาและเจ้าหน้าที่สอบสวนอุบัติเหตุนั้นย่อมจะเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นควรจะมีการกำหนดแนวทางในการปฏิบัติไว้สำหรับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ปฏิบัติตามได้ถูกต้องตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา เช่น หนึ่ง วางระเบียบการปฏิบัติในการให้ข่าว อากาศยานอุบัติเหตุของหน่วยไว้ล่วงหน้า สอง มอบความรับผิดชอบให้นายทหารประชาสัมพันธ์ หรือนายทหารประสานโครงการในคณะกรรมการสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุทางเทคนิค หรือนายทหารนิรภัยการบินคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะหรือรวมกันเพื่อ ให้ข่าวต่อสื่อมวลชน แล้วแต่กรณี กำหนดนโยบายไว้ล่วงหน้า โดยไม่ให้กระทบกระเทือนต่อนโยบายการรักษาความปลอดภัยของหน่วย กำหนดแนวทางปฏิบัติแก่ผู้แถลงข่าวไว้ล่วงหน้าโดยไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อการสอบสวนอากาศยานเกิดอุบัติเหตุของคณะกรรมการสอบสวน ห้า มีการกำหนดแนวทางปฏิบัติที่รัดกุม และเหมาะสม ในการแถลงข่าวในกรณีที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง เป็นอุบัติเหตุใหญ่ สอง อุบัติเหตุย่อย สาม อุบัติการณ์ สี่ เกิดการเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่ทางทหาร ห้า เกิดการเสียชีวิตของบุคคลพลเรือนที่เกี่ยวข้อง หก เกิดความชำรุดเสียหายต่ออากาศยาน เจ็ด เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สิน ของบุคคลอื่น แปด เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องด้านกฎหมาย หก ยึดถือหลักในการประชาสัมพันธ์และการปฏิบัติการจิตวิทยาเป็นแนวทางปฏิบัติต่อสื่อมวลชน และบุคคลพลเรือนที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุนะครับ ในหัวข้อที่เจ็ดคือ เหตุการณ์ใดที่เกิดอยู่เหนืออำนาจของผู้บังคับบัญชาหน่วยบิน นั้น จะกระทำได้ ให้ขอรับนโยบายจากหน่วยเหนือและประสานการแถลงข่าวนั้นจนเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ในหัวข้อในหัวข้อที่แปดนะครับ บุคคลที่ไม่ได้ระบุไว้ในระเบียบปฏิบัติ จะให้ข่าวอากาศยานอุบัติเหตุไม่ได้เป็นอันขาดนะครับ การปฏิบัติอื่นๆที่หน่วยเห็นว่าสมควร สิบ เอกสารอ้างอิงในการแถลงข่าวอากาศยานอุบัติเหตุ ให้ ไปดูที่ เอ เอฟ อาร์ หนึ่งเก้าศูนย์ สี่ เอ เอฟ อาร์ หนึ่งเก้าศูนย์ แปด เอ เอฟ อาร์ หนึ่งเก้าศูนย์ สิบ เอ เอฟ อาร์ สองศูนย์ห้า หนึ่ง นะครับ